โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chokun Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Zone4 Extreme กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการผสมนะครับของแคสซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าของแคสเนี่ยราคาตกไปค่อนข้างที่จะแทบไม่เหลือมูลค่าแล้วนะครับ หลังจากที่เขาอัปเดตให้ของแคสไฮเนี่ยมัน ขุดหาเจอได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ทำให้ตอนนี้ของแคทไฮราคา drop มาก ผมเห็นขายอยู่ชิ้นละประมาณ10,000กว่าบาทเองนะครับ วันนี้ก็เลยลองซื้อมาเพื่อที่จะผสมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับ patch ที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีไฮไลท์นะครับ เป็นในส่วนของสว่าน3หัวนะครับ แล้วก็พวกไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะก็จะมีน้ำเต้าดำนะครับ9หางหัวกุลีนะครับ จะเป็นไอเทมที่หลายๆคนน่าจะกำลังตามหากันอยู่เนาะก็สามารถ drop ได้ทั้งใน3หัว2หัวแล้วก็1หัวนะครับผม สำหรับ rate 3หัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือขุด1ชั่วโมงเนี่ยต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ ก็ผมลองไปขุดดูก็อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องได้ลูกแก้วมานะครับ ผมขุดเนี่ยผมได้ลูกแก้วมาประมาณ 2-3 ลูกนะครับ แต่ว่า ราคามันค่อนข้างแรงนะครับ มัน ประมาณ 7,000 แคสอะคือกับของที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะ ขุดหาของพวกเนี้ยผมว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อ3หัวนะ หัวเดียวก็ออกนะครับ เราเน้นปริมาณดีกว่า เนี่ยมันซื้อได้ตั้ง3อันเนาะดีกว่าไปซื้ออันนี้นะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆละกัน นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามา ผสมนะครับของ Cat High กันให้ดูนะครับ ผมซื้อมาประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้ซื้อมาหรอกจริงๆผมก็ขุดได้เองด้วยแหละ แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าเอาไปขายมันก็แบบไม่ค่อยมีราคาเนาะก็เลยเอามา ลองผสมดูนะครับ ผมมีประมาณเนี้ย20 กว่าชิ้นเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันว่า20 กว่าชิ้นเนี่ยมันจะได้สักกล่องหนึ่งไหมนะครับ <coughs> แล้วก็ไอ้กล่องแคสกล่องผสมเนี่ยถ้ามันเป็นส่วนหลังเนี่ย ราคาแน่นอนครับว่าราคามัน น้อยอยู่แล้วเนี่ย ส่วนเครื่องประดับกับส่วนหลังเนี่ยจะเป็น2ส่วนที่ ราคาถูก เพราะว่าเนี่ยก็อย่างว่าแหละ ของที่เอามาใช้ผสมเนี่ย มันถูกนะครับ มันชิ้นละ10,000เอง นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ลุยกัน ยาวๆ โอ้โห2ชิ้นติดแล้วอ่ะทุกคน คือ โห ทำไม rate มันออกง่ายจังวะเนี่ยเมื่อกี้ผมได้เป็นอะไรวะ เฮ้ย ทำไม rate มันออกดีจังอะ ได้เป็นส่วนหลัง หลังก็จะมี ประมาณนี้เลยไม่รู้ราคานะอันนี้ผมไม่รู้ราคานะว่าราคาเท่าไหร่ นะครับแต่น่าจะถูกนะครับเพราะว่า มันเป็นของที่หาง่ายตอนเนี้ย ตอนนี้ เราได้มา1กล่องแล้วนะ ผสมประมาณ2ทีติดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จบ20กว่าชิ้นเนี่ยจะได้เพิ่มมาอีกสักกล่องหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะได้ผสมอะไรนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยขอผสมใหม่นะครับอย่าได้ผสมเก่าเลยเพราะว่า แค่กล่องอันนี้ราคามันก็แบบ แทบจะไม่มีราคาอยู่แล้วถ้าเกิดได้ผสมเก่ามานี่โอ้โห งานหยาบเลยนะครับไป กดไปกดไป คือบางคนเขาก็จะใช้สูตรแบบว่า เอาไปผสมกับของขอบฟ้าของขอบทองอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามันต้องกดสูตรกันแบบไหนนะครับอันนี้ผมเห็นอันไหนถูกผมก็ซื้ออ่ะ คือไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับคือมันไม่มี rate บอกอะเนาะ คือทาง GM เนี่ยเขาไม่ได้บอก rate มาว่า ใช้อันนี้คู่กับอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความเชื่อของแต่ละคนเลย บางคนเอานี้ไปผสมกันนี้มันออกดีบางคนเอาแคสผสมแคสอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือมันไม่มีตายตัวเนาะบางทีเอาขอบฟ้าผสมกับขอบฟ้ามันก็ติดได้นะเพราะว่ามันไม่มี rate บอกนะครับแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยตาม ระดับของของที่เราเอามาผสมนั่นแหละ นะครับโอเคโอ้กดแป๊บเดียวจะหมดละได้มากล่องเดียว แต่ถือว่าใช้งบไม่เยอะนะชิ้นละ 15,000 แล้วก็ไอ้กล่องนี้ก็กล่องละ 50,000 ใช้งบประมาณ M กว่าๆได้มา1กล่องก็ถือว่าดี อ่ะครั้งสุดท้ายละ โอเคไม่ติด มาตอนนี้เราได้มา1กล่อง นะครับผมก็เดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะครับ อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ผสมเก่า ถ้าจะให้ดีก็ขอเป็น Overload แล้วกันเนาะโอเคไป โอเคได้เป็น Overload นะครับทุกคนถือว่าดีเลยอ่ะ ราคา ดีที่สุดละ ในบรรดา3ชิ้น นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า ราคามันเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวไปส่องเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเรา ประสบความสำเร็จนะดวงดีนะครับถือว่าดวงดี พอประมาณเลย นะครับลงทุนไปไม่เยอะนะครับประมาณ M กว่าๆเนาะได้เป็น หลังนี้มาเดี๋ยวขอไปเช็คราคาในส่องดูอีกทีแล้วกันว่า ได้กำไรเยอะหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันราคาดีที่สุดละในบรรดา3อันนะครับถือว่าดวงดีที่สุดแล้วเนาะก็ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราลองเอาของแคท ไฮไปผสมกับของขอบฟ้า นะครับว่า เรทการออกมันจะเป็นยังไง นะครับก็เดี๋ยวรอดูราคาตลาดก่อนแล้วกันเนาะว่าของชิ้นไหนมันราคาถูกนะครับก็เดี๋ยวจะลองเอามา ผสมปนเปมั่วๆให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับผมเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนเอาไปผสมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของ chokun Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ